นี่คือข้าวเหนียวนะคะ รู้ไหมวันนี้เราจะมาทำอะไร ซึ่งดูเวลาด้วยนะเนี่ยตอนนี้ กี่ทุ่มก็ไปแล้ว ยังสรรหาของกินกันอยู่เลยครับ นี่เราจะมาทำข้าวหมาก สูตรเชฟเบียร์ นี่ อันนี้คือลูกแป้งนะ ลูกแป้งที่ บดแล้วบดแล้วก็จะใส่ลงไป ทีนี้ ตำข้าวเหนียวก่อน
ระบดละเอียดยังไง
ละเอียดละเอียดแล้ว นี่เราจะเทผงลูกแป้งลงไปแล้วนะครับ นี่อันนี้คือนี่ครับเชฟเบียร์ครับคนทำหน้ามืดมากเลยครับ
อ้าว คนก่อน
ส่วนอันนู้นครับข้าวผัดครับ
คนก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนนะครับ เชฟลงมือคนเองเลยครับไม่ทันใจครับ โหเชฟยืนบังแสงไฟมากเลยครับ แน่เชฟรู้มุมกล้องครับ เชฟครับขอถามหน่อยครับ
ครับ ว่า
ว่า ข้าวเหนียวเยอะปานนี้แล้วผง ลูกแป้งแค่นี้มันจะปริมาณเพียงพอกันไหมครับ
พอลูกละโล ลูกหนึ่งโลหนึ่ง
โอ้ ข้าวเหนียวนี้แค่เยอะขนาดนี้ตั้งแค่โลเดียวเองเหรอ
ลูกเดียว ใส่เยอะเลยไงนะใส่เยอะก็
ส่วนผสมมีแค่นี้เองเหรอครับ
มีแค่นี้แหละแต่ว่ามันต้องมานั่งล้างนั่ง ล้างอ่ะมันเปลืองน้ำล้างอ่ะ
อ๋อคือว่าหุงข้าวเหนียวเสร็จแล้วแล้วก็มาล้างน้ำล้างให้มันหมดยางข้าวเหนียว
เออมันต้องล้างมันเยอะไง
ล้างล้างล้าง แล้วก็มาคลุกแล้วคุณครั้งนี้คุณจะเพิ่ม น้ำตาลเพื่อ
<laughs>
<laughs> เร่งปฏิกิริยาไหมครับ
เอาหน่อย หวานหวานหน่อยความจริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะคนไม่ปกติเขาก็ไม่ใส่หรอกนะแต่ที่มันใส่ก็คือมันเป็นไว้หน่อยแล้วก็
อ๋อใจร้อนครับอยากกินเร็ว
มันก็จะ เออมันก็หวานหวานหน่อยไงหวานหวานหน่อย แต่บางทีคนเขาก็ไม่ชอบหรอกเขาบอกใส่แล้วมันไม่อร่อย
อันนี้ลงทุนไปกี่บาทครับเนี่ย
โอ้โหหลายบาท
ข้าวเหนียว1 โลกี่บาท
เนี่ยโลก็เท่าไหร่ละ40 50แล้วมั้ง 40
ลูกแป้งลูกหนึ่งลูกกี่บาทครับ
ลูก10 บาท
โอ้
ก็คุ้มคุ้มอยู่เพราะซื้อเขาก็เป็นร้อยอ่ะ
อ๋อ อ๋อซื้อโอ้โหทำไมเขาขายแพงงั้นเหรอครับ
เออซื้อยกโหล12 ป๋อง
โอ้โห2 ป่อง12 ป่องนี่คือกินนานเลยเหรอครับ
นี่ นี่จะบอกเลยนะ แม่ยายชอบ แม่ยายบอกแช่เย็นๆกินอร่อยแต่ข้างบ้านกินไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยมีใครกินเดี๋ยวนี้มาดูผลเงี้ยอีก2 วันมาดูได้กินแน่
เสร็จแล้วแพ็คใส่อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงสวยๆเวลากินก็มีรสชาติไปใส่กระป๋องทุเรศ ทำเป็นบ้านนอก
แล้วเอาไว้ในอุณหภูมิห้องหรือต้องแช่ตู้เย็นครับ
เนี่ยเอาไว้ในหุ่นห่วงก่อน2 วัน แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตู้ โอเคละ แค่นี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูอีก2วันจะถ่ายลงให้ดูใหม่ว่าเฮ้ยมันกินได้หรือเปล่าเฮ้ยแต่มันกินได้รอบนี้รอบที่4แล้วมั้ง
ว้าว
เพราะว่าทำหลายรอบก่อนแล้วค่อยลงไงไม่ใช่ไปทำลงแล้ว
อ๋อ
ทำลงไม่ได้
ซึ่งรอบแรกอร่อยมากครับอีก2รอบที่เหลือก็ไม่ค่อยอร่อย
เออใช่เป็นโทษตีแล้วเนอะ โอเคเดี๋ยวมาดูอีก2วันมาดูนะ
แต่อันเนี้ยน่าผัดข้าวผัดน่ากินมากๆเลยนะ
มีน้ำปลาพริกน้ำปลาเห็นไหมเปิดโชว์พริกน้ำปลาหน่อย
ไม่โชว์ เดี๋ยวค่อยอยากกิน
โชว์พริกน้ำปลา FC ดูหน่อย
อ๋อนี่ครับเร่งปฏิกิริยาครับ ไม่อ้วนไหวแล้วครับ ขนาดนี้
พอแค่นี้ เอาหน่อยเดียวพอ
เออ
มันจะเป็นไว้หน่อย ว่า สุดยอดแล้ว ทำไปดีกว่าไปซื้อเขาทำกินง่ายๆก็ทำนะ ยุคนี้ ทำอะไรได้เองก็ทำปลูกอะไรกินเองได้ก็ปลูกเอาอย่าไปซื้อเขาแพงนี่ปลูกหมูไว้นะจะขึ้นบ้างไม่รู้ เปิดปลูกสามชั้นด้วยอยากกินสามชั้นปลูกสามชั้นไว้นะหลังบ้านรดน้ำทุกวัน จะขึ้นบ้างไม่รู้เห็นขึ้นเลย นายกก็ว่างั้นนะพลาดติดคุกอีก เห็นว่า
นายกไงนายกตรงข้างสวนมันละ
นายกตรงข้ามสวนนะ นายกที่บ้านพวกกัน อยากกินอะไรก็ปลูกเอา นี่อยากกินสามชั้นนะดิปลูกสามชั้นไว้ พอแล้วเอาแพ็คมาแพ็ค